ภูเขาฮิคามินั้นเป็นที่ล่ำลือกันว่าเป็นสถานที่ที่โลกของคนเป็นและคนตายมาบรรจบกัน และเป็นสถานที่ที่ซึ่งชักนำผู้คนไปสู่ความตายได้โดยง่าย เรื่องราวของ Fatal Frame ภาคที่ 5 Maiden of the Black Water จะบอกเล่าเรื่องราวของตัวละครหลักทั้ง 3 ที่จะต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวอันน่าสะพรึงของภูเขาฮิคามิ ความเจ็บปวดของเหล่าดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ภายในภูเขา เรื่องราวที่จะพาผู้เล่นร่วมไขความลับของคำสาปและอาถรรพ์ของภูเขาลูกนี้ สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้เราจะพูดคุยถึงเรื่องของเกม Fatal Frame 5 Maiden of the Black Water เรนโฮโจ นักเขียนหนุ่ม ได้มีอาการฝันถึงเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เขาได้ฝันถึงเด็กผู้หญิงผมสีขาวที่มีดวงตาสีแดง ในพิธีกรรมบางอย่างภายในฝัน และเห็นตัวเองตอนเด็กกำลังถือมีดยืนอยู่ด้านหลังของเธอ ซึ่งฝันนั้นได้ตามหลอกหลอนตัวเขาครั้งแล้วครั้งเล่า จนตัวเรนเองนั้นตัดสินใจ ที่จะเข้าไปตามหาความจริงภายในภูเขาฮิคามิ โดยได้รับการช่วยเหลือจากฮิโซกะคุโรซาวะ เพื่อตามหาเบาะแสเรื่องราวในความฝันของเรน
俺が殺したのか。見るな。見るな。またこの夢か。
แต่แล้วหลังจากที่ฮิโซกะนำอัลบั้มภาพที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเมื่อครั้งอดีตกลับมาให้เรน เธอต้องกลับไปภูเขาฮิคามิอีกครั้ง เพื่อตามหาคนที่หายตัวไปภายในภูเขาตามคำไหว้วานจากลูกค้าของเธอ และสุดท้าย เธอก็ได้กลายเป็นอีกคนที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งนั่นทำให้ยูริโคสุคาตะหนึ่งใน3ตัวละครเอกของเรื่องต้องเข้าไปในภูเขาเพื่อที่จะตามหาตัวเธอทำให้เธอได้พบกับฮินาสกิมิอุหนึ่งในคนที่ฮิโซกะโดนไว้วานให้ออกตามหา มิอุนั้นเธอเข้าไปในภูเขาฮิคามิเพื่อตามหาแม่ของเธอที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อ 14 ปีก่อน แต่เธอก็ถูกวิญญาณร้ายบนภูเขาจับตัวไป จนกระทั่งได้ยูริช่วยเอาไว้
お母さん、お母さん。
การเล่าเรื่องของเกมนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายไม่หวือหวามากนัก มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดูหนังผีของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งอยู่ โดยเฉพาะบรรยากาศที่เงียบสงบและชวนขนหัวลุกในบางครั้ง ผมคิดว่านี่คือการถอดสไตล์หนังผีญี่ปุ่นมาใส่ไว้ในเกมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ภายในเกมยังมีเอกสารที่คอยเล่าถึงบรรดาปูมหลังของตัวละคร สถานที่ และพิธีกรรมภายในเกม ซึ่งถ้าเราพยายามอ่านมันทุกฉบับ มันก็จะช่วยเพิ่มความเข้าใจถึงสารที่ทางทีมผู้สร้างต้องการจะสื่อได้ดียิ่งขึ้น ทางด้าน gameplay นั้น ตัวเกมมีความคล้ายกับบรรดาเกม Third Person Horror หลายๆเกม แต่ถ้าจะให้ยกเกมที่คล้ายกันมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเกม Resident Evil 4 และ The Evil Within ภาคแรกที่ลดสัดส่วนความเป็นแอคชั่นลงและเพิ่มในส่วนความเป็น Horror ให้มากขึ้น ซึ่งนั่นทำให้หลายคนอาจจะไม่ถูกใจเกมนี้เท่าไหร่นัก เพราะถ้าหากจะมองในด้านความเป็น Horror มันก็เป็นอย่างที่ผมบอก ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างภายในเกมนั้นถอดออกมาจากหนังผีญี่ปุ่น ซึ่งมักจะเน้นที่ความเรียบง่ายของบรรยากาศ ความเงียบวังเวงชวนขนลุก มากกว่าการที่จะประเคนฉากหลอกผีใส่เข้ามาไม่หยุด ซึ่งตรงนี้หากผู้เล่นไม่ได้เป็นคนกลัวผี หรืออะไรที่วังเวงมากนัก ก็อาจจะทำให้เกมดูน่าเบื่อไปเลย อีกทั้งในด้านความเป็นแอคชั่นที่ไม่ได้หวือหวาเหมือนเกมแอคชั่น horror อื่นๆ ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นหลายคนทนเล่นจนจบเกมไม่ได้ ในตัวเกมเองนั้นยังมีจุดเล็กๆ 2-3 จุดที่ชวนขัดใจสำหรับผม แต่ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ เพราะส่วนที่ผมขัดใจนั้นไม่ได้เกิดจากบั๊กหรือปัญหาการ port เกมมาลงเครื่อง PC แต่อย่างใด แต่ตรงจุดที่ผมขัดใจนั้นมาจากมุมมองส่วนตัวของผมล้วนๆ และก็เป็นจุดเล็กๆของเกมเพียงเท่านั้น อย่างแรกเลยคือในช่วงต้นของเกม ผมมีความรู้สึกว่าการสลับจากฉากที่ผู้เล่นต้องควบคุมตัวละครและ cutscene นั้นไม่ได้ลื่นไหลเท่าไหร่นัก มันทำให้การเล่าเรื่องของเกมนี้แอบสะดุดอยู่บ้าง แต่ปัญหาตรงนี้นั้นผมจะรู้สึกเป็นแค่ช่วงแรกของเกมเท่านั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าช่วงหลังๆมันถูกแก้ไขแล้ว หรือเป็นเพราะว่าผมเคยชินกับการตัดสลับแบบนี้ของเกมไปแล้ว ทุกครั้งที่ผมต้องสู้กับผีร้ายตัวนี้ ผมค่อนข้างรู้สึกขัดใจเป็นอย่างมาก เพราะหลายครั้งที่วิญญาณตัวนี้โดนเราใช้กล้องวิญญาณสตัน ผมเอาเป็นว่าไปดูภาพแล้วกัน นั่นแหละครับ ผมรู้สึกว่ามันตลกยังไงไม่รู้ คือตรงจุดนี้หลายคนอาจจะไม่คิดมาก แต่กับผมมันทำให้ความอินของเกมสะดุดไปไม่น้อย คือแบบบรรยากาศกำลังน่ากลัว เจอท่าแบบนี้เข้าไปเพลงหมอลำผุดขึ้นมาในหัวเลย แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็อาจจะเป็นแค่ผมที่คิดอย่างนั้นไปคนเดียว ในจุดสุดท้ายนั้นเป็นจุดที่ทั้งเกมเราจะเจอได้แค่ครั้งเดียว แต่การออกแบบ gameplay ตรงนี้มันออกจะดูประหลาดๆไปสักหน่อยสำหรับผม ในฉากนี้ตัวของยูริเองจะต้องโดนผียายแก่จับใส่กล่องเพื่อทำพิธีกรรม และตัวยูรินั้นจะต้องใช้กล้องวิญญาณเพื่อ stun ผียายแก่ ก่อนที่เธอจะเดินเข้ามาปิดกล่อง ตรงนี้ผมเข้าใจนะว่าเกมต้องการให้ timing กับผู้เล่นเพื่อเอาตัวรอด แต่การที่ให้ยายแกสไลด์ไปสไลด์มาก่อนที่จะมาปิดกล่องนั้น มันออกจะดูประหลาดไปสักหน่อยสำหรับผม การดีไซน์ตัวละครของเกมนั้น ถือได้ว่าเป็นสิ่งดีงามแทบจะที่สุดของเกมก็ว่าได้ เพราะตัวละครทุกตัวของเกม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลัก หรือตัวละครสมทบนั้นทำออกมาได้ดีและมีเสน่ห์มาก
ダメよ、許さない。
และตัวละครที่ผมถือว่าเป็น The Best ของตัวละครเลยนั้นมีอยู่2คน ถ้าจะให้พูดก็1คนกับอีก1ตนละกัน ตัวละครแรกนั้น แน่นอนว่าต้องเป็นตัวละครหลักที่ถือว่ามีบทบาทมากที่สุดอย่างยูริโคสุคาตะ ทั้งปูมหลังของเธอและการดีไซน์ออกแบบทำให้ผมรู้สึกค่อนข้างที่จะผูกพันและชอบเธออย่างมาก อาจจะเป็นเพราะแรงจูงใจในการกระทำแต่ละอย่างของเธอนั้นทำให้ผมนึกถึงตัวละครในอนิเมะที่ผมชอบอย่างเอมิยะชิโร่จาก Fate ซีรีส์ซึ่งทั้งสองตัวละครนี้มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของปมในใจและการแสดงออก ซึ่งมันคล้ายกันยังไงนั้น เอาไว้ผมจะมาเล่าทีหลังละกัน ถ้าไม่ขี้เกียจก่อนเด้อ ตัวละครต่อมาในเกมนั้น เธอไม่ได้ปรากฏตัวมากนัก แต่การปรากฏตัวของเธอแต่ละครั้ง ก็เป็นอะไรที่สร้าง Impact ต่อตัวผมเป็นอย่างมาก และตัวละครนี้ที่ว่าก็คือโอเซคุโรซาวะ last boss ของเกมในแง่การดีไซน์ของตัวละครนั้น ผมยกให้เธอเป็นตัวละครที่ดีไซน์ออกมาได้ดีที่สุดภายในเกม ในร่างวิญญาณร้าย เธอทั้งสง่างาม ทรงพลัง และน่าหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ในขณะที่ตอนร่างมนุษย์ของเธอนั้น ก็แทบจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่สวยไม่แพ้ตัวละครอื่นในเกมเลย จะว่าไปไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า รุยตอนแต่งชุดเจ้าสาวนั้น ดูคล้ายกับโอเซไม่น้อยเลยนะ
ルイ。
และแถมอีกหนึ่งตัวสำหรับตัวละครที่น่าสนใจ ตัวละครนั้นก็คือรุย ผู้ช่วยของเรนโฮโจ ที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นตัวละครนี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดึงดูดความสนใจของผมในหลาย ๆ ครั้ง และอีกอย่างลุยเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสงสารเป็นอย่างมาก ทั้งโดนสะกดจนเกือบผูกคอตาย ทั้งโดนผีลักซ่อน โดนผีจับไปใส่กล่องทำพิธี เอาจริง ๆ โดนหนักกว่าพวกตัวเอกอีกนะเนี่ย ความจริงยังมีอีกหลายเรื่องของเกมนี้ ที่ผมยังอยากจะพูดถึงอีกเยอะเหมือนกัน แต่หลาย ๆ เรื่องมันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะ และมันน่าจะทำได้อีกหลายคลิป เลยขอเก็บไว้ก่อนจะดีกว่า และนี่คือความรู้สึกทั้งหมดของผมหลังเล่นเกม Fatal Frame ภาคที่ 5 Maiden of the Black Water สวัสดีครับ